ซีรีส์ไทยทำอะไรกับต่างชาติ
มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า นะโม
เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ของซีรีส์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาชาวต่างชาติ ถึงกับต้องยอมพนมมือกับ intro ของเพลงเขมจิราต้องรอด
กูสิพาของผีเผ่าพันธุ์มารหายกูสิไม้
เป็นซีรีส์แนววายเหนือธรรมชาติ เรื่องราวของเขม เด็กหนุ่มผู้ที่ต้องต่อสู้กับคำสาปของครอบครัว และวิญญาณร้าย ก่อนที่ชีวิตจะดับสูญในวัย 21 ปี โดยมีพ่อครูหมออาคมที่คอยช่วยเหลือ จึงทำให้เกิดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และก็เป็นปมในเรื่อง
ตระกูลของแม่ถูกสาป ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้ ตายโหง
ต้องมารุ้นแล้วแหละว่าเขมจิราจะรอดหรือเปล่า แต่คนที่ไม่น่ารอดก็น่าจะเป็นเหล่าหม่อมหมีทั้งหลาย
ขอโทษนะ
โดยจุดเด่นของเรื่องเป็นซีรีส์วายบวกผี บวกคำสาปซึ่งเป็นแนวที่หาดูได้ยากมากๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่กว่าจะมาเป็นเวอร์ชั่นปี 2025 ที่ดังเป็นพลุแตก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 กับเขมจิราต้องรอดเวอร์ชันแรกที่ถูกปล่อย teaser ออกมา
เขมจิรา คือชื่อที่แม่ผมตั้งให้เหมือนชื่อผู้หญิง เพื่อแก้เคล็ดอาถรรพ์ของตระกูลเรา หากเกิดเป็นผู้หญิงจะแคล้วคลาด แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องตายตอนอายุ 20 และปีนี้ ผมก็จะอายุครบ 20 พอดี
มีคนเดียว ที่จะช่วยมึงได้
ในเจด มึงไปเอาแก่นไม้พญางิ้วดำ ที่หมอผีไกรเลิศ
แต่อย่างไรก็ตามความคิดเห็นจากชาวเน็ตก็มีทั้งปลื้มและไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เนื่องจากว่าในภาพตัวอย่างมันไม่ตรงกับคำบรรยายในนิยายต้นฉบับจึงทำให้เกิดกลายเป็นกระแสดราม่า และท้ายที่สุดเขมจิราต้องรอดกลับมาถูกสร้างโดยค่ายดูมันดิ โดยมีนักแสดงมารับบทในเรื่องคือน้ำปิงรับบทเป็นเขมจิราและเก่งหฤษฎ์รับบทเป็นพ่อครู
มึงจักยอมส่งมันมาให้กู หรือจักอยากลองดีกับกู
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ
และอีกหนึ่งสิ่งทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต่างยอมรับแล้วยืนขึ้นปรบมือให้คืองาน production ทุ่มทุนสุดๆแม้กระทั่งบ้านทั้งหลังลูกพี่แกยังเสกมาได้อันนี้ต่างชาติตกใจจริง และอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆปฏิเสธไปไม่ได้นั่นก็คือ Original Soundtrack หรือเพลงประกอบซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นโฮมขวัญ ออฟสุรพล
อันว่าสีสีสีหอดวันเวลาดีมีบายสีตก
โกดำสยามโม
ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้
ใจจงมั่น ปรางปรางทิพย์เอ็กเก่งหฤษฎ์
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน
และขาดไม่ได้กับเพลง intro ภาพมารของออฟสุรพล ภาพมารเป็นภาษาถิ่นอีสานคือปราบมารซึ่งเป็นเพลง intro ในมุมมองของพ่อครูที่สวดมนต์ปราบภูตผีถอนคำสาปโดยในเนื้อเพลงนั้นจะมีทั้งภาษาบทสวดและภาษาอีสานผสมผสานกันเดี๋ยวแอดพาไปแกะเพราะส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาพูดถึงอะไร
วานโม
กล่าวนะโม
เตโชกังกวมเกตคาเย
เดโช พลังอานุภาพบารมี กังกวมภาษาอีสานแปลว่าล้อมรอบหรือห่อหุ้ม เกตคือเศียรหรือศีรษะ คาเยอแปลว่าของข้า ดังนั้นท่อนนี้แปลว่าอานุภาพล้อมรอบศีรษะของข้า เป็นสูตรเรียกพลังตั้งขันก่อนเริ่มปราบอาถรรพ์
กูสิพาของผีเผ่าพันธุ์มารไทย
กูจะปราบผีร้ายมารทั้งหลายให้สิ้นไป
กูสิหมายกันสู่ฝูงสาพญาสัวนี้แล้ว
กูจะสู้กับพวกชาติอัปรี สิ่งชั่วร้ายทั้งปวง
แนวมาแกมเกือกหัวสิ่งร่างวางทิ้ง
ทุกสิ่งที่คิดจะสิงสู่ร่างมนุษย์
กูสิอิงเอ่ยอ้างโอบอ่านพระคาถา
กูจะยัดเอาคาถาโอมสวดพระเวท
กูสิเหยียบย่ำหน้าโมสามานฝูงผี
กูจะเหยียบย่ำเหล่าฝูงผีสามานให้ราบ
กูสิยองมางลามลึบหมู่คำสาปให้วุ่นมีราคา
กูจะถอนลบล้างคำสาปทั้งหลายให้สิ้นซากจนหมด
สิโรราพลันดวน เยอะ
ให้พวกมันทั้งหมดก้มศีรษะยอมจำนนเดี๋ยวนี้ เรียกได้ว่าเป็นเพลง intro ที่โคตรจะเข้ากับซีรีส์สุดๆ เสียงร้องบวกกับเสียงดนตรีคือไม่แปลกใจเลยที่ต่างชาติต้องยอมยกมือขนาดนี้ งั้นวันนี้แอดจะพาไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติเมื่อเขาได้ฟังเพลงนี้ และความคิดเห็นเมื่อเขาได้เห็นว่าบ้านทั้งหลังของซีรีส์นี้คือสร้างมาใหม่เพื่อถ่ายหนังโดยเฉพาะ เริ่มจากเพลง intro ความคิดเห็นของต่างชาติคนแรกได้บอกไว้ว่า หูของฉันนั้นได้รับพรทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวบราซิลได้บอกไว้ว่าฉันตกหลุมรักเขาเต็มๆเลยทุกคน intro เพลงนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ ฉันสาบานได้เลย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวอินโดได้บอกเลยว่า ฉันเนี่ยไม่เคยกดข้าม intro เลยนะ แล้วพอถึงตอนจบแต่ละตอนต้องลุกออกมาเต้นใจกองทุกทีเลย คนต่อมาชาวอาร์เจนตินาได้บอกเลยว่า นี่เป็นเพลงเปิดเรื่องเรื่องเดียวที่ฉันไม่กดข้ามซีรีส์เลย ชอบสุดๆ น่าจะถูกมนต์สะกดไว้แล้วแหละ ชาวอินโดคนนี้ได้บอกเลยว่า intro คือที่สุด ยิ่งถ้าดูตอนกลางคืนด้วยนะ ขนลุก ชาวต่างชาติคนนี้ได้บอกเลยว่า และฉันก็ติดใจเพลงตอนจบมากๆ จังหวะคือมันติดหูสุดๆ
มานั่งล้อมผ้าขวัญสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามี
ความคิดเห็นต่อมาจากคลิปบ้านของพ่อครู ชาวลาตินอเมริกาคนนี้ได้บอกเลยว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ คุณกำลังจะบอกฉันว่า พวกเขาสร้างบ้านทั้งหลังขึ้นมาเพื่อถ่ายทำซีรีส์โดยเฉพาะ ไม่ใช่ไปเช่าบ้านของชาวบ้านมาใช่ไหม คนนี้ก็ทึ่งมาถามต่อว่า ก็หมายความว่าพวกเขาสร้างบ้านทั้งหลังขึ้นมาเพื่อถ่ายซีรีส์โดยเฉพาะเลยเหรอ คนต่อมาได้บอกเลยว่า งบประมาณนี้เวอร์มาก เวอร์จริงๆเลยนะ ชาวอินโดคนนี้ได้บอกเลยว่า มีหน้าล่ะทำไมถึงนานมาก ที่แท้ก็ต้องสร้างบ้านขึ้นมาซะก่อน ชาวอินโดคนนี้ได้บอกเลยว่า ตอนแรกฉันคิดว่าบ้านนั้นเป็นบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านจริงๆ มันยอดเยี่ยมไปเลย ไม่น่าล่ะถึงได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งตลอด ชาวอินโดคนนี้ได้มาชมค่ายไว้ว่า ดูมันดิทุกครั้งที่ทำซีรีส์ งบสร้างคือแพงมาก สาบานได้เลยว่าตั้งใจสุดๆ ทำเอาต่างชาติถึงกับยอมยกมือให้กับซีรีส์ไทยเรื่องนี้ สุดยอดจริงๆ และเพลงแต่ละเพลงคือขลังสุดๆ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ